สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับพักยก24ครับครบเครื่องเรื่องของมวยไทยนะครับราคาส่งตรงจากเวทีครับสามารถออกตัวบังทุนได้ร้อยละบาทนะครับอยู่ที่ไหนก็เล่นได้นะครับมวยพักยกระบบออโต้การเงินมั่นคงเชื่อถือได้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนบัตรมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก็ได้ครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าครับตามด้วย pk24 นะครับมีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับพักยก24นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับชิงอันดับ3มวยรอบปูนเสือครั้งที่23ครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับพบกับโชคพิชิตโชติบางแสนพิกัด113ปอนด์นะครับมุมแดงครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับนักชกวัย15ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับนิติกรตอนนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับสูงยาวมวยซ้ายครับประเภทเดินเสียบเดินแทงสูงยาวเข่าดีครับหมัดศอกแรงวงในแข็งแกร่งเลยนะครับซ้อมไปที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็พลิกแพ้คะแนนครับให้กับเป็กปตททองทวีครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับในรอบรองมวยรอบปูนเสือนะครับเมื่อวันที่30มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ได้นับก่อนนะครับแล้วก็มาพลิกแพ้นะสำหรับล่าสุดของเจ้านิติกรนะครับส่วนคู่โชคครับโชคพิชิตโชติบางแสนครับนักชกวัย17ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโชคพิชิตตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาปั้มตีนะครับฝีมือได้เข่าได้แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่30มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นการชิงอันดับ3มวยรอบปูนเสือครั้งที่23ครับนิติกรนี่ก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวนะครับเป็นมวยเข่าเดินเสียบเดินแทงนะครับแรงปลายแข็งแกร่งครับเพชรสูงยาวเข่าดีนะครับล่าสุดนี่พลิกแพ้กับเจ้าเป๊กมาในรอบรองนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะสำหรับนิติกรนะครับ ในขณะที่โชคพิชิตนี่ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทอาวุธหนักแรงครับเตะต่อยแรงเข่าในปั้มตีเหนียวนะครับหลังๆนี่ก็พัฒนานะมาเป็นมวยฝีมือได้เข่าได้นะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนี่ชกไม่ค่อยดีนะสำหรับเจ้าโชคพิชิตนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีครับสูงยาวเขาดีนะเดินเสียบเดินแทงครับรูปร่างดูใหญ่กว่านะครับขวางแล้วเสียบขวางแล้วแทงนะครับเบียดไปเบียดมาท้ายๆเนี่ยผมว่าการยืนระยะนะครับลูกทดโหดของเจ้านิติกรเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับโชคพิชิตนี่ไฟล่าสุดนี่ถือว่าชกไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยเดินไม่ค่อยออกอาวุธนะครับแล้วก็วันนี้ดูรูปร่างเล็กกว่าด้วยนะครับผมชอบนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับใหญ่กว่านะครับท้ายๆครับวันนี้จะบทเบียดเอาชนะโชคพิชิตโชติบางแสนไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับ คู่ที่2ครับเป็นสิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับพบกับศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มพิกัด126 ปอนด์นะครับมุมแดงครับสิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับนักชกวัย19 ปีจากจังหวัดตรังนะครับสิทธิชัยตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าดุดันนะครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีกล้าแลกกล้าสวนครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวยช่อง7สีครับเมื่อวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับหรือว่าเจ้าศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะครับนักชกวัย22 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับศักดิ์เล็กตัวนี้ก็อาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวานะเป็นมวยเข่าครับประเภทในล็อกลัดมัดตีนอกได้ในดีเก๋าเกมนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนน9ล้านสจแดนยองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่15 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับสดบทเก่าอีกคู่หนึ่งเลยนะครับเข่าเจอเข่าครับสิทธิชัยนี่ก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับประเภทเข่าดุดันครับขยันเดินขยันเปิดเกมนะครับเดินได้5ยกเลยนะสำหรับเจ้าสิทธิชัยนะครับล่าสุดนี่ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่สวยมากนะครับ ในขณะที่ศักดิ์เล็กนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับประเภทอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับคู่นี้สดบทเก๋านะครับสดนี่อยู่ที่สิทธิชัยนะครับเก๋านี่อยู่ที่ฐานะของศักดิ์เล็กนะครับก็จะชกกันในพิกัด126 ปอนด์เท่ากันนะครับทัศนวิจารณ์คนนี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมออกชอบไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับดูว่าสภาพร่างกายดูสดกว่านะครับเปิดเกมเดินบทเดินเบียดนะครับดูมีลูกขยันมากกว่านะครับฝีมือต้นๆนี่อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆยก3 4 5นะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะดูว่าบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีนี่จะดูดีกว่านะครับกระดูกมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ลูกสดได้ลูกขยันนะครับผมชอบสิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับมีลูกขยันมีลูกพยายามดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้มไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับ คู่ที่3ครับคู่รองของรายการครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ครับเป็กปตททองทวีครับพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมพิกัด113 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็กปตททองทวีครับนักชกวัย19 ปีจากยโสธรนะครับเป็กตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับในเหนียวแน่นนะประเภทขวาคอล็อกคอปั้มตีเหนียวแน่นเลยนะครับกาแลกกาบวกครับเป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่อง7สีครับเมื่อวันที่30 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับนักชกวัย16 ปีจากจังหวัดสุโขทัยนะครับยอดนาทีตอนนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงครับซ้ายหน้าเตะถีบสกัดจังหวะฝีมือจัดเลยนะครับซ้อมไปที่พดุงชัยมวยไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนโชคพิชิตโชติบางแสนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่30 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่23นะครับเป็นการแก้มือล้างตาด้วยนะครับเคยชกกันมาครั้งหนึ่งนะเป็นเป๊กครับที่เคยเอาชนะมาได้ในมวยรอบปูนเสือในรอบแรกๆนะครับเป๊กนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทในเหนียวครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับเลยนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเคยชนะมานะครับในขณะที่ยอดนาทีก็ประเภทฝีมือจัดจ้านนะครับมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋าเลยนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งนะถือว่าเป็นมามืดเลยนะครับทะลุเข้ามาชิงได้นะครับสำหรับเจ้ายอดนาทีนะครับเป็นมวยฝีมือดีมีอนาคตเลยนะครับมวยคนละทรงคนละทางนะครับฝีมือนี่อยู่ที่ยอดนาทีนะครับประเภทมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงเนี่ยก็ที่ทางด้านของเจ้าเป๊กนะครับวัดกันที่นอกกับในชัดเจนนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมออกชอบไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยได้เปรียบนะครับต้นๆนี่ดูรวดเร็วกว่านะครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับมีหมัดมีศอกคอยบวกคอยสวนนะที่เราที่ดูรวดเร็วกว่านะครับวันนี้เจ้าเป๊กนี่ต้องลงทุนต้องเปิดเกมลุ้นเข้าหาต้องลุ้นเขาท้ายๆนะครับช่วงหลังนี่โดนหมัดไม่ค่อยได้ด้วยนะสำหรับเจ้าเป๊กนะครับ ผมดูว่าวันนี้เจ้ายอดนาทีเนี่ยน่าจะแก้เกมมาดีนะครับผมออกรองครับไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับฝีมือจัดจ้านกว่าครบเครื่องกว่ายิ่งชกยิ่งเก่งครับมวยกำลังสดกำลังได้ใจนะครับวันนี้ถ้าหนีวงในได้ที่เหลือดูดีกว่านะครับวันนี้จะพลิกเอาชนะเจ้าเป๊กปตททองทวีไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกรองครับไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับ คู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีพบกับเพชรศิลาวอุรชาพิกัด122 ปอนด์นะครับมุมแดงครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับนักชกวัย19 ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับวุฒิกรตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักถีบดักแทงอาวุธจัดจ้านรวดเร็วเลยนะครับซ้อมที่สวนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนชายโทนวอุรชาครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรศิลาวออุรชาครับนักชกวัย 20 ปีจากอุดรธานีนะครับเพชรศิลาตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายซ้ายทั้งแถบครับเป็นมวยเชิงเป็นมวยฝีมือนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมไอคิวมวยดีเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยวออุรชานะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเพชรสยามจอพัทยาครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ฝีมือกับฝีมือนะคู่มวยต่างศึกต่างสายครับซ้ายกับขวานะครับวุฒิกรนี่เป็นมวยขวาสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงอาวุธจัดจ้านรวดเร็วครับเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเลยนะครับก็เป็นดีกรีรองแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับแล้วก็แชมป์118 ปอนด์ของสนามมวยช่องเจ็ดสีด้วยนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับเพชรศิลาวออุรชาครับจากศึกสายเพชรยินดีนะครับฉายาสายเคอร์ฟิวครับประเภทสายฝีมือจัดจ้านนะครับมีศอกระยะประชิดที่อันตรายครับเก๋าเกมจุกจิกชกยากนะครับก็เป็นมวยเอกในศึกสายของเพชรยินดีนะครับวันนี้ก็มีโอกาสกลับมาเยือนช่องเจ็ดสีอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้นี่ฝีมือกับฝีมือเลยนะครับซ้ายกับขวาครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับถือว่าน่าดูมากนะสำหรับมวยคู่นี้ครับเบียดสูสีแน่นอนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เจ้าเพชรศิลาวออุรชาครับสายจัดจ้านกว่านะครับตั้งรับจับทางรอดักรอสวนนะครับจังหวะฝีมือดูจัดกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับดูเก๋ากว่านะครับมาแลกฝีมือกันทีต่อทีนะผมว่าไม่ได้กินเจ้าเพชรศิลาง่ายๆแน่นอนนะครับผมชอบเพชรศิลาวออุรชาครับซ้ายจัดจ้านกว่านะครับมีศอกที่อันตรายครับมีลูกทีเด็ดที่ขาดมากกว่านะครับอาวุธคมกว่าครับวันนี้จะเบียดเชิญชนะเจ้าวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรศิลาวออุรชานะครับ มาทวนกันอีกครั้งนะครับคู่ที่1ครับชอบไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีครับเดินเสียบเดินแทงครับดูยาวกว่านะครับท้ายๆครับวันนี้จะชนะโชคพิชิตโชติบางแสนไปได้นะครับลุ้นท้ายๆครับออกชอบไปที่นิติกรนะครับคู่ที่2ครับชอบไปที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับสดกว่านะครับเดินบทเดินเบียดครับมีลูกดื้อมีลูกขยันนะครับท้ายๆวันนี้จะบทเบียดเอาชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ออกชอบสิทธิชัยนะครับคู่ที่3ครับคู่รองครับชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครับผมออกรองนะไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับฝีมือต้นๆได้เปรียบนะครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงไวกว่าวันนี้ถ้าหนีวงในของเจ้าเป๊กได้นะผมว่าอาวุธมวยสมองมวยดูดีกว่านะครับวันนี้จะพลิกเอาชนะเจ้าเป๊กพตททองทวีไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการออกรองไปที่ยอดนาทีนะครับและคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่เพชรศิลาวออุรชาครับสายจัดจ้านกว่านะครับศอกระยะประชิดอันตรายมากครับดูเก๋ากว่านะครับวันนี้จะเอาชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรศิลาวออุรชานะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 จากเวทีมวยช่อง 7 สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเก็บเพชรเช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ